สวัสดีครับชาวแฟนเพจโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรานะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับหมอแบงค์นะครับกุมารแพทย์นะครับวันนี้ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วที่เราพูดเรื่องพังผืดใต้ลิ้นนะฮะ ก็มีคนให้ความสนใจนะครับ inbox มาใต้คอมเมนต์แล้วก็ทางลง inbox ของโรงพยาบาลนะครับว่าสนใจในเรื่องของการขลิบนะฮะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เดี๋ยวคุณหมอจะมาพูดให้ฟังว่าเมื่อไหร่เราต้องขลิบและการขลิบมันคืออะไรนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักคำว่าหนังหุ้มปลายองคชาตตีบก่อนอย่างที่ทราบกันนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างของอวัยวะเพศเด็กชายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงอัณฑะถูกไหมครับข้างในก็จะมีลูกอัณฑะเนาะตรงนี้ก็เป็นองคชาตนะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะ สีเขียวคือ บริเวณส่วนหัวขององคชาตนะครับที่มีหนังหุ้มคือสีน้ำตาลนะครับหนังหุ้มครอบคลุมอยู่บริเวณตรงนี้ซึ่งต้องเข้าใจก่อนครับว่าในเด็กตั้งแต่แรกเกิดมาจนกระทั่ง5ขวบแรกเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วมันจะยังรูดเปิดไม่ค่อยได้นะครับนะซึ่งในบางรายเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเปิดได้ช้ามีการติดเชื้อนะครับหรือในบางรายก็อาจจะปกติก็ได้รูดเปิดได้ตอนโตตามวัยนะฮะแต่ทีนี้ เรามาเข้าใจโครงสร้างกันก่อนครับว่า คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่าตรงบริเวณนี้เนี่ย มันค่อนข้างมีสิ่งสกปรกถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะนะขี้เปียกนะฮะขี้เปียกเดี๋ยวเราจะมีโชว์รูปให้ดูว่าคืออะไรนะขี้เปียกมันเป็นคล้ายๆขี้ไคลนะครับเป็นพวกเมือกผสมกับสิ่งสกปรกที่อยู่ระหว่าง หัวขององคชาตกับตัวหนังหุ้มองคชาตนะครับนะซึ่งก็เป็นการหมักหมมและที่สำคัญนะครับก็คือเชื้อโรคตัวนี้เลยมีตาแดงๆอยู่นะครับ3สิ่งนี้นะครับสามารถหมักหมมและเกิดทำให้เด็กเนี่ยเกิดการติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณส่วนหัวขององคชาตหนังหุ้มองคชาตหรือในกรณีร้ายแรงนะครับพวกเชื้อเหล่านี้เนี่ยมันจะย้อนอันนี้คือท่อปัสสาวะสีฟ้านะมันจะย้อนนะครับติดเชื้อย้อนขึ้นไปด้านบนเนี่ย ไปถึงพวกไตได้นะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นถูกไหมฮะเพราะถ้าเป็นสิ่งนั้นเราต้องแอดมิดฉีดยากันโอ้โหหลายวันเลยถูกไหมครับทีนี้เนี่ย ก็จะมีอยู่ภาวะหนึ่งนะครับที่เรียกว่าหนังหุ้มปลายองคชาตตีบหรือที่เรียกว่าไฟมอซิสนะครับนะทีนี้เรามาเข้าใจกันก่อนครับว่าถ้าในกรณีที่เด็กเนี่ย ไม่สามารถรูดเปิดได้เราจะมีวิธีอย่างไรนะครับขอยกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นเคสตัวอย่างนะฮะเช่น เด็กชายอายุ 6 ขวบนะครับ ยังไม่สามารถรูดหนังหุ้มองคชาตเปิดได้เลยนะฮะยังตีบอยู่เลย ทีนี้มาพบแพทย์นะครับมาพบแพทย์จากประสบการณ์ฮะส่วนมากจะมาด้วย 2 เหตุผล แบบแรกก็คือมาด้วยการติดเชื้อ เช่น ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะฉี่ไม่ค่อยออกฉี่แล้วบ่นเจ็บบริเวณท้องน้อย ฉี่กระปิดกระปอยนะครับไข้สูงอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือมาด้วย อวัยวะเพศบวมแดงนะฮะ หรืออีกแบบก็คือผู้ปกครองมาปรึกษาโดยตรงเลยว่า เนี่ยโตแล้วเอ๊ะทำไมยังรูดเปิดไม่ได้ไม่เห็นเหมือนลูกคนโตหรือลูกข้างบ้านเลยนะครับทีนี้กรณีแบบนี้ที่เรามารักษากันนะฮะก็ต้องแยก 2 ประเด็น ในเรื่องของการติดเชื้อเราก็ประเมินตามความรุนแรงเช่นอาจจะกินยาฉีดยาฆ่าเชื้อต่างๆพอหายปุ๊บเราก็จะมารักษาในเรื่องของหนังหุ้มปลายองคชาตตีบหรือไฟโมซิสนะครับโดยการทำอย่างไรบ้างล่ะอันดับแรกถ้าเป็นนะครับ น้อยๆหรือดูแนวโน้มว่ารูดเปิดเองได้บางส่วนแล้วเนี่ยหรืออายุเด็กยังไม่มากนักเราก็จะให้โอกาสก่อนฮะนะโดยทั่วไปเราก็จะทายาสเตียรอยด์นะครับนะเช่นTA เป็นต้นนะครับและหลังจากนั้น ก็จะมีการทาเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะใช้การรูดหนังหุ้มปลายตรงนี้นะครับก็จะให้คุณพ่อนะครับช่วยในการทำวันละประมาณ 2-3 รอบเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งเวลารูดก็จะรูดด้วยความเบาบางไม่ต้องแรงมากบางคนเคยรูดถึงขั้นโอ้โหฉีกเลือดออกก็มีนะครับอันนี้ไม่ต้องแรงขนาดนั้นแต่ส่วนมากแล้วเนี่ย มักจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จจากการทายาและการรูดมากเท่าไหร่หากว่าเด็กเนี่ยมีการตีบเยอะมากดังนั้นก็จะนำมาสู่วิธีที่2คือการขลิบหรือที่เรียกว่า circumcision นะครับการขลิบน่ากลัวไหมขึ้นชื่อว่าขลิบขึ้นชื่อว่าผ่าตัดแน่นอนฮะทุกคนจะมีคำว่าผ่าเราก็จะกลัวอันดับแรกถูกไหมฮะไม่ว่าจะผ่าพังผืดใต้ลิ้นผ่าขลิบผ่าไส้ติ่งอะไรต่างๆแต่ทีนี้ถ้าเรามาเข้าใจวิธีก่อนก็จะไม่น่ากลัวนะครับ การผ่าตัดในทางการแพทย์เนี่ยมี2แบบหลักๆแบบที่เป็น major หรือแบบใหญ่เนี่ยเช่นหมอผ่าหัวใจหมอตัดต่อลำไส้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือถ้าผ่าแบบ minor เล็กๆน้อยๆเช่นหมอตัดเล็บขบพังผืดใต้ลิ้นขลิบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะตัดพวกติ่งเนื้ออะไรต่างๆพวกนี้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญเวลาขลิบเนี่ยเราจะทำโดยศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะโดยตรง ซึ่งวิธีการทำนะครับก็ไม่ยากเย็นเลยเดี๋ยวจะมี ทางมีเดียขึ้นรูปไว้ให้นะฮะนะในภาพวิดีโอนะครับซึ่งวิธีการทำก็เป็นดังรูปนะครับและที่สำคัญนะครับส่วนมากเราก็จะรักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากการผ่าตัดประมาณ 1-2 วันแค่นั้นเองครับและนัดดูอาการกันนะครับนะเพราะมันเป็นการผ่าตัดเล็กนะฮะไม่เหมือนพวกผ่าลำไส้ที่ต้องนอนกันเป็นโอ้โหเกือบเดือนนะครับ ถัดมานะครับ ทีนี้ที่มีเหตุผลอื่นไหมว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่ได้มาด้วยเรื่องขององคชาตตีบเนี่ย แล้วหมอแนะนำให้มีการ ขลิบค่อนข้างเร็วเลยมีเหตุผลอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับคือเด็กที่มีปัญหาการติดเชื้อบริเวณองคชาตหรือหนังหุ้มปลายองคชาต อย่างรุนแรงนะครับนะอันที่2มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หลายๆรอบเป็นซ้ำๆ อันนี้เป็นโครงสร้างของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับเรามาเข้าใจโครงสร้างก่อนฮะอันนี้เป็นไตถูกไหมฮะไตมี2ข้าง เส้นสีชมพูอันนี้คือ ท่อนำปัสสาวะนะไตก็มี2ข้างนำปัสสาวะลงมาที่กระเพาะปัสสาวะตรงกลมๆอันนี้นะครับ กระเพาะปัสสาวะ ก็จะบีบตัวเนาะให้ปัสสาวะไหลออกมาตามท่อปัสสาวะออกมาทางอวัยวะเพศได้แต่ทีนี้การติดเชื้อนะครับเนื่องจาก เราหมักหมมบริเวณส่วนล่างถูกไหมครับเชื้อมันก็จะติดเชื้อย้อนจากล่างขึ้นบนถ้าในกรณีเล็กน้อยก็เป็นแค่หนังหุ้มปลายบวมแดงเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นมากล่ะครับถ้าเป็นมากเนี่ย จะเริ่มมีการติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะก่อนนะครับนะ แต่สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการติดเชื้อที่บริเวณไตฮะอันนี้คือเรื่องใหญ่ครับเด็กก็จะมีอาการได้ตั้งแต่ไข้สูงหนาวสั่นอาเจียนปวดท้องมากกินไม่ได้บางคนช็อกด้วยเพราะว่าการติดเชื้อที่ไตเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้เยอะๆหรือเป็นมากเนี่ยนะครับมันจะติดเชื้อลามเข้ากระแสเลือดได้เร็วนะครับซึ่งเป็นไปได้อย่าติดเชื้อเลยดีกว่านะฮะและถ้าเกิดตราบใดที่หนูติดเชื้อบริเวณไตหรือกระเพาะปัสสาวะแล้วส่วนมากต้องแอดมิดฉีดยานะครับนะ อันนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะครับที่คุณหมอโยงให้เห็นว่าการติดเชื้อมีทั้งตั้งแต่หนังหุ้มองคชาตนะครับ ระบบทางเดินปัสสาวะไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะหรือแม้กระทั่งไตที่เราไม่อยากให้เกิดถูกไหมครับหรือในบางรายนะฮะเราพบว่ามีการติดเชื้อเรื้อรังเป็นซ้ำๆเป็นบ่อยๆแรกๆเนี่ย เซลล์ในระบบทางเดินปัสสาวะมันจะกลายเป็นพังผืดก่อนฮะพอเป็นพังผืดปุ๊บขับฉี่ไม่ดีถูกไหมครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยติดเชื้อซ้ำๆๆๆนอนโรงพยาบาลบ่อยๆสุดท้ายจะดื้อยานะครับอันถัดมาคือเมื่อติดเชื้อเรื้อรังไปนานๆเนี่ยจะเกิดภาวะเนื้อตาย นะครับซึ่งในบางรายเนี่ยต้องมีการตัดชิ้นเนื้อบริเวณอย่างเช่นปลายองคชาตตัดออกบางส่วนนะครับนะซึ่งก็จะเป็นปัญหาในด้านของ อาจจะเป็นปมของเด็กท่านนั้นไปจนโตได้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับหากว่าเด็กอายุประมาณสัก5 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งเราจะมีการนัดฉีดวัคซีนกันอยู่แล้วเข็มสุดท้ายตอนประมาณ4 ขวบถูกไหมฮะอย่างหมอก็จะมีการตรวจเช็คให้เป็นระยะอยู่แล้วถ้าเกิดเราพบว่า หนังหุ้มปลายองคชาตยังรูดไม่เปิดคุณหมอก็จะให้คำแนะนำนะครับและที่สำคัญนะครับหมอแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมั่นนะครับตรวจเช็คอวัยวะเพศของลูกชายเวลาอาบน้ำนะครับแล้วหมั่นรูดดูเพราะเราต้องทำความสะอาดอยู่แล้วถูกไหมฮะรูดทำความสะอาดนะครับเป่าให้แห้งหลีกเลี่ยงการใช้พวกครีมแป้งหรือสารอะไรไปหมักตรงนั้นเพราะมันจะยิ่งอับและติดเชื้อได้ถูกไหมครับเพราะมันเป็นบริเวณปิดนะฮะ หากว่าอายุ 4-5 ขวบขึ้นไปแล้วยังรูด ไม่เปิดเลยไม่มีการก้าวหน้าหรือ โผล่บริเวณหัวองคชาตออกมาแม้แต่นิดเดียวแนะนำนะครับว่าอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอทางเดินปัสสาวะในเรื่องของการขริบนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแฟนเพจสำหรับการติดตามแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าในคลิปหน้านะฮะหรือคอนเทนต์หน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันใครสนใจอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับหรือ inbox มาทางโรงพยาบาลได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ